ดีเลยครับป๋า เอ่อวันนี้มางาน Watch Party Final แต่ว่าวันนี้ใครจะเป็นผู้ชนะต้องเนี่ย ต้องขอเลยเนาะ ใครที่ครับ ทำไมพี่ล่ะทำไมพี่ เออ ครบแบบว่าเป็นยอดแล้วก็หลายอย่าง ภาวะ ละครไม่ได้เดินแบบไม่ได้ ไหวเพราะว่าโตสอนในงานแล้วว่าไอ้เนี่ย เราจริงไหมคนตัว เวลาใช่ เชียร์เราก็ไปไหนแล้วแต่ว่า ดี
สวยค่ะค่ะ โอเคค่ะ
ชุบชุบต้อนรับพี่สื่อมวลชนค่ะ
ไม่เสีย
ขอเก็บภาพก่อนนะคะ ขอเก็บภาพให้หนึ่งนะคะ หนึ่งสอง ขอภาพมา
สวยมาก
ชุดเสื้อไหนดี
เออต้องแบบ ไอ้นี่แหละ
ไหนไหน
กำลังรีเพลงให้นะคะ
นี้นะ
ห้องใหญ่
เรื่องของ
เอาพอ
โอเคครับ
แม่แม่เมาเราเสียงเสียงเพลง
นี่ครับ ปิดเพลงหน่อยครับ
โอเคค่ะเรียบร้อยค่ะ
ให้คุณเต้สั่ง
อ่า
ปิดเพลงปิดเลย
อืมทันทีเลย
เริ่มเลยไหมฮะ
พี่เมย์ครับกับรอบ final war
นะครับ
จะ
เป็นไงบ้าง
สำหรับ The Face ซีซั่นนี้
ครับ ครับก็เอิ่มตื่นเต้นนะครับเพราะว่าวันนี้เราจะได้รู้พร้อมกันทั่วประเทศแล้วว่าใครนะครับจะได้เป็น The Face คนต่อไปครับแล้วก็ทีมไหนจะเป็นทีมที่ชนะในซีซั่นนี้ครับ
เอ่อเราตลอดเส้นทางการทำซีซั่นนี้มาคุณเต้สนุกขนาดไหน
มีความสุขมากเลยครับแล้วก็เอ่อรู้สึกเอ่อมี มีความสุขที่ได้ทำงานกับ mentor ใหม่ๆแล้วก็เอ่อ ผู้เข้าประกวดก็เด็กๆรุ่นนี้ก็ พร้อมใช้จริงๆอ่ะแล้วเขาก็ มั่นใจแบบ แบบแบบถูกทางถูกที่ถูกเวลาแล้วก็เหมาะสมทุกอย่างแล้วก็ดีใจที่ได้ร่วมงานกับลูกๆทุกคนนะครับ
Final Walk วันนี้เราได้เห็นอะไรบ้าง
วันนี้เหรอเราจะได้เห็นแล้วเราบอกได้เหรอ
เออ ไม่รู้อ่ะคุณเต้แบบ spoil นิดนึงได้ไหม
เราบอกแล้วเราเราเห็นความความเดือดแน่ๆนะครับแล้วก็เอ่อ เอ่อครั้งนี้ก็มาแบบสมศักดิ์ศรีอ่ะคือคือสง่างามนะครับสมศักดิ์ศรีเปล่าก็เดี๋ยวให้ให้ตัดสินใจกันแต่ว่าเราว่าสง่างามมากๆตามแบบฉบับ mentor ใหม่ที่ที่เขาได้คิดของเขากันเองวันนี้เขาเขาคิดโชว์เขากันเองนะครับซึ่งซึ่งน่าดูมากน่าดูมาก
จริงๆเรา
อยากให้ดูมากครับ
จริงๆเราให้โจทย์ mentor แต่ละคนเป็นยังไงบ้างโชว์วันนี้
เอ่อเดิมเราให้ให้แต่ละคนนิยามความงามของแต่ละคนนะครับว่าเออปีนี้เรารู้สึกว่ายังไงความงามเป็นยังไงแล้วก็มี value ยังไงอย่างเงี้ยนะครับเอ่อแต่ว่าในในการแข่งขันน่ะมันก็จะมีการฟาดฟันมีอะไรก็แล้วแต่แต่ในที่สุดอะเราต้องเรียนรู้อะไรจากจากคราวนี้ในการแข่งขันรู้จักการเป็นทีมเวิร์กรู้จัก แพ้รู้ชนะรู้สามัคคีแล้ววันนี้ในแคมเปญสุดท้ายเราจะเรียนรู้ในความ เสียสละได้ไหมนะครับถ้าเราจะต้องก้าวเป็นผู้นำคนต่อไป ไม่ยึดติดปล่อยวางได้ไหมอะไรเงี้ยครับ
แต่ละทีมที่เราดูมามีคนไหนเขาตามไหมในใจรู้สึกว่าเขามาถึงรอบ final war มาตั้งแต่วันแรกจนวันเนี้ย
เอาไว้เราเลือกเราเลือกลูกเราเองทุกคนเข้าตาทุกคนนะครับ
อ่า
จากจาก สองพันห้าร้อย คนเหลือ ห้าร้อย คนเหลือร้อยเหลือ หกสิบ คนเหลือตอนนี้ก็ สิบห้า คนเข้าเข้าทีมอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกภูมิใจกับเขาทุกคนแหละไม่เหมือนกัน เอ่อแต่ยังไงก็แล้วแต่การแข่งขันต้องมีผู้ชนะคนเดียว
สามคนที่ได้มา Final Walk คุณเต้รู้สึกว่าภูมิใจ
โอ้ยเกือบไม่รอดเหมือนกันนะบางคน
ว้า
เออเพราะ mentor ก็ใหม่เขาก็บางทีอาจจะยังไม่ได้คิดถึงว่าเฮ้ย เอ่อกติกาคราวนี้มีตัดสองคนอีกพร้อมกันอีกอะไรเงี้ยก็ก็ก็มีหวิดหวิดเกือบจะมีบางทีมที่ไม่ได้มี Final Walk แล้วอ่ะเออมันถึงขั้นขั้นนั้นกันเลยทีเดียวก็เออแต่ก็ก็ด้วยด้วยดวงโดยโดยโชคช่วยเลยครับแต่ยังยังยังมาถึงจุดนี้กันได้
ย้อนไปที่การ
อย่างอย่างเมื่อกี้คุณเต้บอกว่าทั้งหมดพร้อมใช้แล้วในมุมของเราทำยังไงบ้างพอถ้าวันนี้จบทุกคนสามารถ
ทำงานได้เลยทำงานได้เลยครับ แล้วก็เอ่อทำงานได้อย่างอย่างมีความเป็นมืออาชีพพอสมควรด้วยครับฝากด้วยนะครับใครใช้ใช้งานได้นะครับ
ย้อนย้อนไปที่กติกาวิธีดาวนิดนึงกับกับมาริยาดิวพิเศษหลายคนแบบมันถูกต้องหรือไม่ถูกต้องหรือถูกใจหรือยังไง
ครับ ครับ อุ้ย อะไรดีลลับเหรอดีลลับเหรอ
เออดิวลับอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วรายการโอเคยังไงแบบหรือว่าจริงๆมันเป็นยังไง หลายคนอาจจะขาดใจชาวเน็ต
คาคาใจเอ่อในในประเด็นว่าเอ่อดีลลับนี้
แง่แบบ ว่าแบบ ไปละคร
จะวัน Final Walk หรือจะทำเพื่ออะไรอะไรเงี้ยอืมคือคือวันนั้นที่ที่ทำดีลมันประมาณน่าจะตอน อี พี ที่ห้าใช่ป่ะฮะ
ครับ
ห้าอะไรเงี้ยแล้วก็มันมีหกเจ็ด เราก็เราก็รู้แล้วว่าเออ คงจะต้องแลกด้วยอะไรบางอย่างกับรายการสำหรับมาริยาที่จะ save สองคนนั้นไว้อะไรเงี้ยก็บอกเฮ้ยทำสำหรับ Final Walk สำหรับ Final Walk คือวัน Final Walk หรืออะไรจะตีความได้หลายแบบอะไรเงี้ยนะครับซึ่งก็เลยต้องต้องเดินออกไปเคลียร์เองหน้ากอง <laughs> เดินเดินออกไปโดยแบบหน้าเนอร์ก็ไม่ได้เตรียมตัวอะไรเงี้ยก็คิดว่าโอเคคงต้องไปคุยกับมาริยาเองอะไรเงี้ยครับก็ก็น่าจะชัดเจนขึ้นในวันนั้นว่าว่าเราหมายความว่าอะไรแล้วก็ จริงๆต้องต้องขอบคุณมาริยาด้วยเพราะว่า เมื่อเราเมื่อเขาชนะในแคมเปญ สุดท้ายแล้วเขาได้เลือกสองคนเราบอกว่าเฮ้ยโฟกัสไปเลยคนเดียวก็ดีก็น่าจะดีซึ่งเขาก็เขาก็ ไม่ได้เชื่อว่ายากอยู่แล้วที่เขาจะต้องเลือกใครจากอีกสองคนอะไรเงี้ยเราก็ช่วยเอาเอาเอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ได้นะอะไรเงี้ยเขาก็
แต่หลังหลัง
แต่เด็กอาจจะน้องๆอาจจะโกรธนิดนึงได้ข่าวว่าได้ข่าวว่าเอ่อลูกๆมีมีบางคนน้อยใจน้อยใจน้อยใจ
งอนนิดเลย แต่หลังกองไม่ได้ตึงอะไรกันใช่ไหม
ตึงตึงตึงพูดเลย
ตึง ตึงมากเอายอมรับเลยเหรอ
ตึงตลอดตึงตลอดก็ก็รับบอกแล้วว่าซีซั่นนี้รับบทเป็นดาวยั่ว
ตึงเลยเหรอ เออ
ยั่วโมโห แล้วได้รับบทเป็นดาวยั่วยั่วโมโหอะไรเงี้ยเพราะเพราะอย่างหนึ่งคือต้องต้องยอมรับว่า mentor ทั้งสามคนนะครับเขารับแรงกดดันได้โคตรดีอ่ะ คือโคตรดีอ่ะว่าทำอะไรเขาไม่ได้จริงเอ่อแต่ รู้เลยว่าอันนึงก็คือว่ากดดันไม่ได้ก็ยั่วโมโห
อ่า
ได้
เออไม่อยากให้พูดถึง
ครับ
mentor สามคนไล่ทีละคนละกันสำหรับการทำงานในเซต
ครับ โอเค ได้ฝากฝากฝากเลยนะครับสำหรับวันนี้เพราะว่าเดี๋ยวเราอาจจะไม่ได้คุยกันเราขอให้ให้คุยกันก็ก็ฝากถึงมาริยานะครับมาริยานี่คือ ขอบคุณมากเพราะว่าเขาเป็น heartbeat เลยนะเขาเป็นคลื่นหัวใจเป็นเป็นดวงใจของเป็นคลื่นหัวใจเป็น heartbeat ของซีซั่นนี้เลยไม่มีเขาไม่ไม่ไม่
มันจะมันจะไม่มีอรรถรสเนาะ
มันไม่มีคลื่นหัวใจใช่แล้วก็ แอนโทเนียเนี่ยเขาเหมือนเขาเหมือนเป็น วิสัยวิสัยทัศน์เนี่ยเขาเป็น vision ของของปัจจุบันและอนาคตนะครับก็เป็น แก้วตาดวงใจทั้งคู่นะฮะส่วนพี่แพนเค้กเนี่ยเขาเขาคือจิตวิญญาณนะเขาเป็นเขาเป็นดวงแก้วอ่ะไม่รู้ ไม่รู้ว่าอะไรเขาคือเขามีสปิริตที่ดีมากทั้งทั้ง ดวงตาดวงใจดวงแก้วอ่ะมันมันคือประกอบกันแล้วมันเป็นมนุษย์คนหนึ่งที่สมบูรณ์มากก็ขอบคุณมากๆที่ที่ไว้ใจกันตนาแล้วเลือกกันตนาด้วยเพราะเรารู้ว่าทั้งสามคนทั้ง mentor เขาสามารถที่มีโอกาสที่จะเลือกทำงานใครก็ได้แต่เขาเลือกทำงานกันตนาก็ขอบคุณที่ไว้ใจกันแล้วก็ขอโทษที่ยั่วโมโหตลอดเวลาครับ
ภูมิใจไหมครับที่คืออีกมุมหนึ่งก็ออกมาได้ให้ทุกคนได้เห็นกัน
โอ้
จุดเดือดที่ทุกคนอาจจะไม่เคยเห็น
ย ภูมิใจแต่ก็บางทีก็นอยไงโคตรนอยเลยว่าว่าแบบเขาจะเข้าใจเราไหมในที่สุดอะไรเงี้ยเพราะว่าในสิ่งที่เกิดขึ้นในการแข่งขันบางทียัง มันต้องมานั่งดู เขาเวลาออกอากาศนะครับว่า ว่าวันนั้นเราคิดอะไรแล้วพอดูแล้วเขาแบบ อ๋ออะไรอย่างเงี้ยฮะก็ก็หวังว่าเขาว่าจะจะไม่ติดใจ
แต่ละรายการก็ถือว่ามีจุดเดือด
ไหมนะ
มีมีมี
อยากอยากรู้ว่าคือสุดท้ายเราก็ต้อง ถามคนดูจริงๆอ่ะว่าชอบไหมนะครับแล้วก็สนุกไหมล่ะ
อย่างพอวันนี้
ยังรักกันอยู่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
อย่างพอวันนี้มันใกล้จะได้ได้ผู้ชนะแล้วเราได้คุยกับ
ครับ
mentor สามคนว่าเป็นยังไงบ้างกับการร่วม
ไม่คุยไม่คุยไม่คุยปกติในในในกองนี่เราจะไม่ค่อยคุยกับ กับ mentor กับเด็กถ้าอยู่ถ้าอยู่ปุ๊บเนี่ยคุยกับใครเดี๋ยวเป็นประเด็นเพราะว่าแล้วมันสนิทมากอะไรเงี้ยแต่ว่าวันนี้โคตรดีใจอีก step หนึ่งเพราะว่าพอจบแล้วเราจะได้คุยกับเด็ก กับ mentor ได้ไหมทั้งทั้งที่เราสนิทกับบางคนนะแต่เราก็ไม่กล้าไม่กล้าคุย
ขอถามไปถึง mentor นิดหนึ่งเป็นเดียว
ครับ
เขามีคนเมนมาว่าพี่แอนมากี่โมง
ครับ
มามาตอนไหน
มา กี่โม
อันนี้เราถาม
ง
มายังไง
ตรงๆเลยนะ
Final Walk
เหนื่อยคนตั้ง คำถาม
Master Mentor แอนโทมสมมาไหมอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ
เออ
โอเค เออเราจะตอบยังไงให้ไม่ spoil ดีอ่ะคือคือเราเรารู้สึกว่าเราต้องบอกต้องเล่าให้ฟังอย่างนี้ความจริงก็คือว่าพี่แอนคือ
อ่ะไม่งั้นตลอดซีซั่น
Master Mentor แอนทองประสมคุณแอนทองประสมอ่ะเป็นพี่สาวที่ ที่เป็นผู้ควบคุมเกมร่วมกันกับ คุณเต้
เต้
อ่า
ใช่
คืออาจจะหน้าจอ
คือวางแผนหลังบ้าน
แล้ว ใช่แล้วก็อยู่เบื้องหลังแต่ว่าอาจจะอยู่เบื้องหลังอย่างเงียบๆไปหน่อย
อ่า
หรือเปล่าก็เลยไม่ค่อยมาปรากฏตัวแต่ถ้านับนะจริงๆนะคุณเต้ก็ไม่ค่อยปรากฏตัวนะซีซั่นนี้ปรากฏตัวแค่ เอ่อไม่ได้ออกตอนแรกมาตอนหัวกลางแล้วก็ท้ายเลยเพราะว่าเราอยากปล่อยให้มาเอ่อ mentor ใหม่ กับเอ่อผู้เข้าแข่งขันน่ะ ประพฤติปฏิบัติ <laughs> เล่นเกมกันกันเอาเองพอสมควร
แสดงว่าเห็นที่พี่แอนอาจจะออกซีนน้อยนิดนึงแต่ว่าเบื้องหลังคือทำงานคิดกลยุทธ์
ใช่ใช่
เขาเขา
คิดเกมกัน
ยืนยันเลย confirm
ที่ผ่านมาที่ผ่านมาใน อี พี ที่ on air แล้วเขาผ่านมาเขาช่วยวางกลยุทธ์หรือวางยังไงบ้าง
เอาอย่างนี้แรงบันดาลใจในการทำซีซั่นนี้คือพี่แอนทองประสม พี่แอนคือ muse ของซีซั่นหกเลย
เพราะ
คุยกับกับกับ Master Mentor แอนทองประสมนี่คนแรกเลยนะ แล้วก็ตั้งตั้งไข่ที่ที่พี่แอนเลย แต่ว่าคนอาจจะไม่รู้ไงแล้วเราคิดว่าเอ้ยด้วยความเราเป็นผู้จัดด้วยกันเราจะเข้าใจบางอย่าง แล้วเรามาวางแผนกันกลยุทธ์เงียบๆเราไม่ได้ว่าไม่ได้กะจะเงียบอ่ะแต่เขาเขาบอกอ่ะก็บอกอย่างเป็นทางการแต่ว่าแต่ว่าเราไม่อยากเอ่อ ปรากฏตัวบ่อยจนจนแบบว่า mentor ไม่ได้ทำงานหรือแบบเด็กๆไม่ได้ทำงาน
แสดงว่าการที่ไม่ค่อยได้เห็นพี่แอนในในในซีนก็คือแปลว่าเป็นเป็นความแต่ว่าเป็นความตั้งใจของ
อยู่ด้วยตลอดนะ เป็นความตั้งใจครับเป็นความตั้งใจ
จริงๆหลายคนสงสัยเรามีคำตอบให้กับคนคือว่าปกติ master ก็ต้องออกทีวีเพื่อเห็นหน้าจอก่อนแต่นี่คือแทบจะไม่
แต่ Master Mentor ของ The Face Thailand เนี่ยมีแค่สองคนเท่านั้น ซึ่งไม่เคยมีในประวัติศาสตร์มาก่อน คนแรกก็คือพี่ลูกเกดเมทินีซึ่งก็เป็น The Master Mentor ใน The Face Men ใช่ไหมครับ ซึ่งตอนนั้นก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ มีบทบาท เท่าเท่า Master Mentor แอนทองประสมในวันนี้ในซีซั่นนี้ที่กลับมาครั้งนี้นะฮะซึ่งพอกลับมาครั้งนี้เราคุยกับพี่แอนชัดเจนเลยว่าพี่แอนเป็น Master Mentor แบบที่พี่แอนทองประสมอยากจะเป็นเลย เพราะว่าเราต้องการสิ่งนั้นเราต้องการสิ่งที่ไม่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนและเราทำงานร่วมกันนะพี่อะไรอย่างเงี้ยเออ
อะไรพี่แอนพี่แอนได้มาเป็นว่าเขาอยากเป็น master เป็นพวกแบบไหนหรอ
อยากออกข้างหลังหรือข้างหน้า
เดี๋ยววันนี้ไปพบกับ Master Mentor แอนทองประสมใน
ไว้
Final Walk
เพราะคนบอกว่าที่
แล้ว Master Mentor แอนจะมามาตอบด้วยตัวเองครับ
เออเขาบอกว่าที่พี่แอนไม่สามารถออกได้เพราะว่าเนื่องจากติดพรีเซนเตอร์บางตัว
ก็ก็ติดนะ ก็ติดนะฮะก็ก็ Master Mentor แอนทองประสมเป็นเป็นเป็นเอ่อ เอ่อซูเปอร์สตาร์ที่ที่มีงาน เอ่อเยอะอยู่แล้วแล้วก็มีมีพรีเซนเตอร์มีเป็น brand ambassador หลายอย่างแต่ว่าในในส่วนที่เราคุยกันอ่ะเราไม่ได้ติดว่าติดแบรนด์อะไรแล้วจะมา The Face ไม่ได้ เพราะว่าไม่งั้นไม่งั้น mentor แพนเค้กมาไม่ได้เลยไม่งั้นเป็นไปไม่ได้ที่ mentor แพนเค้กจะมาเพราะว่า mentor แพนเค้กติด เอ่อเป็น endorser เป็นเป็น brand ambassador เป็นเอ่อพรีเซนเตอร์ของหลายแบรนด์มากเลยรวมทั้งหน้าทั้งผมทั้ง
ตั้งแต่หัวจรด
skin ทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยซึ่งซึ่งเนี่ยมันก็เลยเลย
แสดงแต่ว่า คุณเต้ก็รับทราบข้อจำกัดของพี่แอนแต่แรกถึงได้
ใช่แต่พี่ยังไม่ได้มีข้อจำกัดอะไรกับกับกับการทำงานกับ The Face เลยถึงได้ถึงได้แบบสบายใจที่จะทำงานกับกับ Master Mentor แอนซึ่งเบื้องหลังไปอีกย้อนไปอีกก็คือช่วงก่อนหน้ามาเนี้ย เราอ่ะสนิทกันพอสมควรใน เพราะว่าเราออกกำลังกายเหมือนกัน ใช่ออกกำลังกายเหมือนกันเราเราไปฟิตเนสที่เดียวกันด้วยอะไรเงี้ยครับก็เลยได้คุยกันมานานพอสมควรก่อนที่จะมาเกิดโปรเจกต์นี้อะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
มันก็มันก็เลยเราเข้าใจกันใช่
จริงๆมันคันปากมาพอแบบอยากจะตอบไปว่าทำไมมาสเตอร์แอนถึงไม่ออกมาคนก็เลยไม่ได้นะวิจารณ์ไปหรือว่าวิเคราะห์ไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ย
อยากตอบแต่ว่าอยากให้เกียรติ Master Mentor แอนทองประสมต่อจริงๆครับเพราะว่าเอ่อก็ก็เราต้องต้องให้ให้ให้ทางผู้ใหญ่เป็นคนพูดดีกว่าซึ่งซึ่งก็อาจจะยังไม่ได้เจอกันใช่ไหมก็ก็โอเคตอบประมาณนี้นะพี่
อืมอืม อ่าอย่างอย่างการอย่างการคืนชีพของ
พี่โอเค
The Face ครั้งนี้แล้วต่อไปมันจะเป็นยังไงต่อไปครับกับ The Face ของเรา
เอ้ยโอ้ก็เดี๋ยว รอดูกันใน สองพันยี่สิบหก นี้นะครับก็น่าจะประกาศเร็วๆนี้
เห็นบอกว่าอยากทำเมน
อยากทำอีกหลายอย่างหลายอย่างอยากทำตอนนี้ก็ เบื่อ สุภาพสตรีนิดนึงขอไปทางสุภาพบุรุษบ้างอะไรเงี้ยนะฮะขอแบบดูผู้บ้างอะไรเงี้ยหาผู้บ้างอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็แล้วก็เราก็สนใจว่าเราอยากทำเยาวชนหมายถึงหมายถึงว่าอยากแบบกรูมเขาแล้วก็อยากแบบเฮ้ยจริงๆแล้วการเป็นนักนางแบบนายแบบหรือนักแสดงอ่ะมันควรจะเริ่มประมาณช่วงอายุสิบสอง สิบสี่ อะไรเงี้ยเราก็เลยอยากอยากทำ The Face Teen Thailand ซึ่งซึ่งมันก็น่าจะเป็นอีกสีสันหนึ่งแล้วก็แน่นอน The Face ซีซั่นเจ็ดก็น่าจะกลับมาเราก็เราก็คิดว่าเราในฝันเราเลยอยากทำแบบ มากกว่าหนึ่งซีซั่นต่อปีอยู่แล้วครับ
งั้นได้ฝากขอบคุณแฟนรายการ
ขอบคุณขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะครับขอบคุณแฟนรายการที่ติดตามกันมาอย่างเหนียวแน่นเลยนะฮะแล้วก็เอ่อเอ่อขอบขอบคุณที่ที่ดูไปว่าด่าไปก็ดู
ว่า เป็นสีสันครับ
ดูไปว่าไปก็ดูแต่ว่าทุกทุกคอมเมนต์คือเรา เรา happy เรามีความสุขที่จะทำแล้วก็ในวันนี้พอมีความสุขขนาดนี้เราคิดว่าเราอยากทำต่อแล้วนะครับขอบคุณที่เติมไฟให้กันขนาดนี้แล้วก็หวังว่าเราจะเราจะได้มีผลงาน แบบนี้ให้ให้ดูกันเรื่อยๆให้มีความสุขกันดูเพลินๆนะครับเพลินๆครับ ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
insert สักหน่อย
อินเสิร์ตแล้ว
ใช่โอ้โหฝนตกใหญ่เลย ฟ้าประทานพรเลยนะเออ ครับขอบคุณครับวันนี้ enjoy นะฮะจัดงานนี้เพื่อเพื่อสื่อมวลชนเลยนะครับ ขอบคุณครับ enjoy นะครับ
ขอบคุณ ค่ะ พี่จ๋าใครที่เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ดูกันเขาก็แยกกันแน่
ครับ ครับผมครับ
ไปไปวางไว้ เกตไม่วางไว้นี่ได้ปะ ได้ได้ได้เฮ้ยแต่ว่า